สวัสดีค่ะ อาจารย์จริยภัทร รัตโณภาส หรืออาจารย์ลูกอมนะคะ อาจารย์สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ ในการทำ PSU MOOC ครั้งนี้นะคะ เกิดจากปัญหาของรายวิชาที่เราสอนอยู่ให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ สาม ค่ะ เราพบว่าในรายวิชาเศรษฐศาสตร์สาธารณะ ซึ่งมีเนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษี แต่เราไม่สามารถลงรายละเอียดของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษา ทำงาน มีเงินได้ เราพบว่าเด็กของเราไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอย่างเข้าใจที่ถูกต้องและชัดเจนค่ะ ในรายวิชานี้จะประกอบด้วยเนื้อหาทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกเราจะมาทำความรู้จักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อน เมื่อเรารู้จักเข้าใจภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้ว เราจะมาคำนวณตัวภาษีกันค่ะ เมื่อเราคำนวณภาษีเป็นแล้วนะคะ คราวนี้จะเข้าสู่สเต็ปสุดท้ายก็คือการวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ ในการเข้าสู่รายวิชานะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ไปที่เว็บไซต์ mooc m o o c dot p s u dot a c dot t h นะคะ แล้วคลิกไปที่หน้าที่ สี่ จะเจอรายวิชาค่ะ เราสามารถลงทะเบียนรายวิชาได้ผ่าน Google หรือผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ สำหรับคนที่มีความสงสัยหรือไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา สามารถมาเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะ ในรายวิชาคำนวณและวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ จะทำให้เรามีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คำนวณถูกต้อง และสามารถประหยัดเงินภาษีที่จะต้องชำระในแต่ละปีได้ด้วยนะคะ เรียนฟรีค่ะ มีประกาศนียบัตรให้นะคะ แล้วมาเจอกันในรายวิชาคำนวณและวางแผนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ขอบคุณค่ะ